สวัสดีค่ะจ๋า Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ในใจกันนะคะ เรามาดูว่าในวันนี้ตอนนี้ วันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ แต่ถ้าคิดว่ามันไม่ใช่พลังงานของคุณ ก็ไม่ต้องรับกลับไปนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ เป็นพลังงานแบบไหน แล้วมันใช่พลังงานของตัวคุณไหม ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะพี่ไพ่ The Hermit สี่ดาบ 10ไม้เท้า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ในตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณยังไม่อยากทำอะไร คุณอยากอยู่นิ่งๆ ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใคร ไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต เพราะช่วงก่อนหน้านี้คุณเจออะไรมาหนักมาก ไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์ ความรัก การงาน การเงิน หรือแม้กระทั่งปัญหาของคนอื่นที่โยนมาให้กับคุณ คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยเหนื่อยจนคุณไม่อยากทำอะไรอีกแล้ว คุณขอนิ่งๆอยู่กับตัวเอง ขอมีเวลาทบทวนตัวเอง อยากอยู่บ้านเพื่อหาความรู้เพิ่มเติมอ่านหนังสือนอนหลับพักผ่อน แต่ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับผู้คนเลย เพราะคุณรู้สึกว่าเวลาคุณเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับใครก็ตาม คุณมักจะเจอแต่ปัญหา ปัญหาที่คุณไม่ได้เป็นคนสร้าง ดังนั้นช่วงนี้เวลานี้คุณอาจจะเป็นช่วงเวลาที่อยากอยู่กับตัวเอง ทบทวนตัวเอง และคิดถึงสิ่งที่ตัวเองทำในระยะเวลาที่ผ่านมา และวางแผนอนาคตให้กับตัวเอง แต่อาจจะยังไม่มีการเคลื่อนไหวหรือขยับตัวไปทำอะไรในช่วงเวลานี้นะคะ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่า พลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณ ในวันนี้ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไง ขอพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาด้วยนะคะพี่ไพ่ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เด็กถือดาบ เขามีความโมโหโกรธเกรี้ยวคุณ ไม่ว่าสถานการณ์ของคุณในตอนนี้มันเป็นยังไงก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายถูกหรือเขาเป็นฝ่ายถูก แต่ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณคือ เขามีความโกรธ มีความไม่พอใจ ซึ่งจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาโกรธ สิ่งที่เขาไม่พอใจ มันมาจากการกระทำของคุณ การกระทำที่คุณไม่เคยทำกับเขา แต่ครั้งนี้คุณคงจะหมดความอดทน คุณคงจะเหนื่อย คุณเลยตัดสินใจพูดหรือทำอะไรบางอย่างที่เขาไม่เคยคิดว่าคุณจะพูดหรือไม่เคยคิดว่าคุณจะกล้าทำ ในเมื่อคุณทำในสิ่งที่เขาไม่คาดคิด สิ่งแรกที่เขารู้สึกเลยมันก็คือความโกรธความไม่พอใจ เพราะคุณอาจจะเคยเป็นฝ่ายที่ยอมเขามาตลอด อยากทำอะไรก็ได้ให้เขามีความสุข ทำอะไรก็ได้ให้เขายิ้มได้ ทำอะไรก็ได้ที่มันไม่เป็นการขัดใจเขา แต่พอในวันนี้คุณเลือกที่จะกลับมารักตัวเอง ทำอะไรเพื่อตัวเอง ปกป้องตัวเอง เขากลับรู้สึกว่าคุณกำลังพยศ คุณกำลังต่อต้านเขา และคุณเป็นคนใหม่ที่ไม่ใช่คนเดิม เขาเลยรู้สึกโกรธกับสิ่งที่คุณเป็น เก้าไม้เท้า ตอนนี้ทั้งตัวเขาและตัวคุณต่างมีกำแพงให้แก่กัน คุณอาจจะมีกำแพงให้กับเขาเพราะคุณต้องการปกป้องตัวเอง คุณต้องการที่จะรักษาเกียรติรักษาศักดิ์ศรีและเรียกร้องคุณค่าของตัวคุณเองกลับคืนมา ส่วนตัวเขาที่เขาปิดกั้นตัวคุณหรือคอยตั้งรับ เขารู้สึกว่าการที่คุณต่อต้านเขา มันทำให้เขาโกรธ ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจ ดังนั้นในตอนนี้สิ่งที่เขาเป็นคือสภาพของเขามันค่อนข้างสะบักสะบอมนะคะ จากการที่คุณทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำเนี่ย มันทำให้เขาตั้งรับไม่ทัน ดังนั้นเขาเลยถอยกลับไปตั้งหลัก เพราะเขาไม่รู้เลยว่า ในตอนนี้คุณเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน แล้วหลังจากนี้คุณจะเป็นไปได้อีกยังไง ซึ่งเขารู้เลยว่าคุณไม่ใช่คนเดิมที่เคยยอมเขาอีกต่อไป ดังนั้นก่อนที่เขาจะทำอะไรต่อไปหลังจากนี้ เขาต้องเยียวยาความรู้สึกของตัวเอง ต้องขจัดความโกรธที่มีต่อคุณให้ได้ และต้องวางแผนใหม่ว่าจะตั้งรับยังไงในการที่จะติดต่อคุณไป หรือต้องทำยังไงถ้าหากคุณทักทายเขามาอีก ซึ่งเขามองว่าถ้าหากคุณทักทายมา มันต้องไม่ใช่เรื่องดี มันต้องไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากได้ยิน ตอนนี้ทั้งคุณและเขาอยู่ในฝ่ายของการตั้งรับซึ่งกันและกันอยู่ ไนท์ถือเหรียญ ตัวเขายังอยากได้ความชัดเจน อยากได้คำตอบนะคะ เขาอยากได้คำตอบว่าทำไมคุณถึงเปลี่ยนไป ทั้งๆที่บางคนการที่คุณเปลี่ยนไปมันมาจากการกระทำของตัวเขา แต่เขาไม่เคยมองเห็นตัวเอง เขาไม่เคยเห็นในสิ่งที่ตัวเขาทำ เขาเลยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาเคยทำมาตลอดระยะเวลาแล้วคุณยิ้มรับ คุณยอมรับ มันสะสมบาดแผลในใจคุณแค่ไหน แต่พอคุณเปลี่ยนไป เขาคิดไม่ได้ เขาก็เลยอยากได้คำตอบที่ชัดเจนจากคุณว่าทำไมในวันนี้คุณถึงเปลี่ยนไป ทำไมคุณถึงไม่เหมือนคนเดิม ทำไมคุณถึงต่อต้านเขา ทำไมคุณถึงทำในสิ่งที่แปลกไป นี่คือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้นะคะ 10ไม้เท้า จริงๆค่ะ คนคนนี้ไม่รู้ตัวเลยจริงๆว่าเขาทำอะไรให้คุณบ้าง เขาทำอะไรให้คุณเหนื่อยและหนักมามากแค่ไหน เขามองว่าการกระทำของเขาที่ผ่านมามันก็เป็นเรื่องปกติ เขาก็ทำแบบนี้กับทุกคน แล้วคุณก็ยอมเขามาตลอด ถ้าหากคุณไม่โอเค คุณก็ต้องบอกเขามานานแล้ว แต่นี่คุณก็ไม่เคยบอกเขา แต่นั่นเพราะคุณอยากทำให้เขาดีใจ อยากทำให้เขายิ้มได้ แล้วก็ไม่อยากทำอะไรในสิ่งที่เขาไม่ชอบ คุณเลยเลือกที่จะยอมมาตลอด แต่คนเราความอดทนมันมีขีดจำกัด คุณสะสมความเหนื่อยความหนักมานาน จนในวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ยอมแล้ว เขาคนนี้ก็เลยไม่เคยรู้ตัวเลยว่าการกระทำของตัวเขามันทำร้ายคุณมากแค่ไหน เขาพยายามคิดนะคะว่าเขาทำอะไรบ้าง แต่เขาไม่รู้ตัวจริงๆว่าเขาทำอะไรให้คุณต้องเป็นแบบนี้ 10เหรียญ เพราะเขาคิดเสมอว่าคุณจะเป็นคนเดียวในชีวิตของเขาที่ไม่หายไปไหน คุณอาจจะบอกจ๋าว่าเขาเห็นคุณเป็นของตายใช่ไหม มันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะคะ เขาไม่ได้มองคุณว่าคุณเป็นของตาย เขามองคุณว่าคุณคือครอบครัวของเขา คุณคือคนที่จะอยู่ตรงนี้เพื่อเขาเสมอ ไม่ว่าเขาจะเกเร ไม่ว่าเขาจะทำตัวไม่น่ารัก หรือแม้กระทั่งในวันที่เขาหายไปกับคนอื่น คุณก็ยังรอเขาอยู่ตรงนี้ ไม่เคยทิ้งเขาไปไหน และหลายๆ ครั้งจ๋าเห็นว่าเขาเคยทิ้งคุณไป แต่คุณก็ยังไม่ยอมเริ่มต้นใหม่ คุณก็ยังอยู่ในจุดที่เขาหันมาเมื่อไหร่ก็เจอ ดังนั้นเขาเลยคิดเสมอว่าคุณคือคนที่อยู่ข้างๆเขาตลอดเวลา แต่พอในวันนี้วันที่คุณเปลี่ยนไป วันที่คุณรู้สึกว่าไม่ละ คุณต้องได้รับสิ่งที่คู่ควรและเหมาะสมกับตัวคุณ เขาเลยค่อนข้างรู้สึกเสียใจ รู้สึกโกรธ รู้สึกผิดหวัง และอยากได้คำตอบ เพราะสำหรับตัวเขาแล้ว ถึงเขาอาจจะเคยนอกลู่นอกทางไปบ้าง แต่ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณมันยังเหมือนเดิม เขายังรักคุณ ยังมองเห็นคุณเป็นครอบครัว ยังมองเห็นคุณเป็น safe zone แต่ว่าถ้าคุณจะบอกว่าถ้าเขารักคุณจริงๆ เขาก็คงไม่มีคนอื่น เขาก็คงไม่ทำคุณเสียใจ เขาคงคิดถึงใจคุณบ้าง จ๋าบอกได้เลยนะคะว่าเขารักคุณจริงๆ เพียงแต่ว่าเขารักตัวเขาเองมากกว่า ดังนั้นที่ผ่านมาเขาเลยเลือกทำอะไรตามใจตัวเอง ทำในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมีความสุข บวกกับการที่คุณยอมเขามาโดยตลอด เพราะคุณรักเขา คุณเลยรู้สึกไม่อยากทะเลาะ ไม่อยาก ทำอะไรที่มันเป็นการขัดใจกัน แล้วหวังว่าวันหนึ่งเขาจะคิดได้ แต่เขาไม่เคยคิดได้สักทีจนคุณเดินถอยออกมา เลือกตัดใจที่จะไม่ทำอะไรเพื่อเขาอีก ตัวเขาเลยรู้สึกแย่นะคะ เพราะเขายังเหมือนเดิม เขายังคือคนเดิม แต่เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป คนที่เคยเป็นครอบครัวของเขากำลังจะหายไป 1 ดาบ ตอนนี้เขากำลังตัดสินใจแล้วนะคะ ตัดสินใจแล้วว่าที่จะเข้ามาคุยเข้ามาเคลียร์กับคุณ เพราะเขาอยากรู้สาเหตุจริงๆว่าทำไมคุณถึงเปลี่ยนไป ทำไมคุณถึงไม่เหมือนคนเดิม และเขาจะเข้ามาหาคำตอบนี้จากคุณ คนคนนี้จะติดต่อคุณมา เพื่อมาเคลียร์ เพื่อมาถามว่าเขาทำอะไรผิดพลาดตรงไหน แล้วอะไรคือสิ่งที่คุณไม่ชอบ อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณต้องเป็นแบบคุณในวันนี้ เด็กถือไม้เท้า คนคนนี้กำลังจะติดต่อสื่อสารคุณมาจริงๆค่ะ ภายใน1สัปดาห์หรือ1เดือนนับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ เขาคนนี้จะติดต่อคุณมาเพื่อขอเคลียร์ปัญหาที่มีระหว่างคุณกับเขา เพื่อเข้ามาเคลียร์ใจกันอีกครั้ง เขาอยากรู้จริงๆว่า ปัญหาของตัวเขามันคืออะไร เพราะคนคนนี้ไม่เคยรู้ปัญหาของตัวเอง ดังนั้นเขาจะกลับมาขอความชัดเจน กลับมาพูดคุยกับคุณ และเคลียร์ว่าคุณต้องการอะไร และตอนนี้คุณเป็นอะไร 3 ดาบ ซึ่งจ๋ารู้สึกว่าสิ่งที่คุณสะสมมาคือการนอกกายนอกใจของเขา การที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่หนักแน่นกับคุณ การที่เขามีคนอื่นในชีวิตเสมอ มือที่3 คนที่3 บางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องเชิงชู้สาว แต่อาจจะหมายถึงเพื่อน ครอบครัวของเขา ซึ่งเขาให้ความสำคัญกับทุกคน แต่ละเลยคุณไม่เคยให้ความสำคัญกับคุณเลย จนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนรักของเขา คุณคือใครในชีวิตของเขาก็ไม่รู้ที่เขาอยากกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ที่เขาอยากมา แต่เขาไม่เคยทำให้คุณเห็นถึงความสำคัญของตัวเองของตัวคุณเลย บางครั้ง บางช่วงเวลาเขาทิ้งคุณไปกับคนที่3มือที่3แล้วทำให้คุณร้องไห้เสียใจ วันดีคืนดีเขาก็กลับมา หรือบางคนเขาก็เลือกเพื่อนเลือกงานใหม่ เลือกเส้นทางใหม่ของตัวเอง โดยที่ไม่ถามคุณเลยสักคำว่า การที่เขาเลือกแบบนั้นคุณโอเคไหม หรือ เขาทำอะไรโดยที่เขาไม่เคยบอกคุณด้วยซ้ำ ดังนั้นปัญหาที่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีกำแพงให้กับเขาและเปลี่ยนเป็นคนใหม่นั่นคือความสะสมจากความเสียใจที่ถูกละเลย ถูกทำร้ายจิตใจ The Hermit ความนิ่งเงียบของคุณมันมีผลต่อใจของเขานะคะ ดังนั้นถ้าหากคุณพยายามทำเพื่อตัดเขาออกไป จ๋าบอกได้เลยว่าเขายังจะติดต่อคุณมา เพราะเขายังอยากรู้ว่าคุณเป็นอะไร แต่ถ้าคุณสิ่งที่คุณทำก่อนหน้านี้ เพื่อทำให้เขาคิดได้และตื่นรู้ จ๋าขอให้คุณนิ่งและเงียบ เพราะความนิ่งและความเงียบของคุณมันจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เขาอยากติดต่อคุณมาเร็วขึ้น ถ้าหากคุณยังไปวอแวหรือยังพยายามส่งข้อความไปหรือโทรไปตัดพ้อต่อว่าเขาหรือตัดรอนเขายังไงก็ตาม มันจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณยังมีเยื่อใยกับเขา แต่ถ้าหากคุณนิ่งคุณเงียบคุณไม่สนใจอะไรเลย ไม่เกิน 9 วัน 9 สัปดาห์ คนคนนี้เขาจะติดต่อคุณมา บางคนอาจจะนิ่งเงียบนิ่งหายกันไปตั้งแต่เดือน กันยายน หรือบางคนอาจจะนิ่งเงียบนิ่งหายกันไปแล้วมากกว่า 9 สัปดาห์หรือ 9 เดือน คนคนนี้รู้สึกอยู่ไม่ไหวแล้ว รู้สึกทุรนทุรายแล้ว เขาจะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าความนิ่งความเงียบของคุณมีผลมีอิทธิพลต่อใจเขามาก เพราะพลังงานของคุณที่เราเปิดกันเมื่อกี้ พลังงานของคุณก็คือการนิ่งการเงียบการไม่อยากทำอะไรอีกแล้ว ซึ่งนั่นมันมีผลต่อใจเขามาก 10 ดาบ เขาเจ็บปวดเสียใจมากนะคะ กับการเปลี่ยนไปของคุณ การนิ่งเงียบของคุณ การที่คุณเปลี่ยนแปลงไปรักตัวเองมากขึ้น ปกป้องตัวเองมากขึ้น เขาไม่สามารถหาคำตอบให้กับตัวเขาได้ เพราะคนในครอบครัวของเขากำลังจะหายไป 10 ดาบที่ขึ้นมามันคือความเจ็บปวดเสียใจที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อน ในตอนนี้บอกได้เลยว่าเขาจะติดต่อคุณมาภายใน 1 สัปดาห์หรือ 1 เดือนนับจากนี้เพื่อเข้ามาเคลียร์ประเด็นและปัญหา และขอให้คุณรู้ไว้นะคะว่าในวันนี้คนคนนี้เจ็บปวดและเสียใจเพราะคุณแล้ว เสียใจเพราะการกระทำที่คุณนิ่งเฉยเพิกเฉยต่อเขา และคุณไม่ใช่คนที่อยู่ตรงนั้นเสมอสำหรับเขาอีกต่อไป นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม ชาวราศีมังกร ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ จ๋ารบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ